อะไร อะไร วิ่งไปดูหลังเลยเอาบังกล้องอีก
บังกล้องแม่งเลยสัตว์บังกล้องแม่งเลยเออบังกล้องแม่งเลย
บังกล้องอีก เดี๋ยวไปก ดไลค์2ทีเพจนี้นะ WK โอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะ เทไปก่อน บาสไปไหน
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับรายการลุงจายึดช่อง
สวัสดีฮะ ฮะ ลุงจายึดช่องนะวันนี้มีงาน collab นะฮะ
<laughs> เอาละครับส่งมา
เขาห่างหายจากวงการบาสไปนานนะฮะแต่เขาก็ยังมีรอยยิ้มเหมือนเดิม
ลูกนี้พี่เอกยังไง
ไม่ลงฮะยาม
ไม่ลง
rebound ได้ใครวะ
บอลอยู่ที่อาร์มทริปเปิล ไขว้หลังจ่ายไปลูกนี้ นะครับดูเชิงอยู่ดีดมา
พี่จัก
ยังไง
มีปัญหาใช่ไหมพี่เดี๋ยวประจานออกช่องเลย
ยังไง
มาฮะอยู่ที่พี่อาร์มฮะพี่อาร์ม3คะแนน
ลูกนี้โอ
ไม่ลงฮะโอ้โห rebound ได้เลยพี่แอด
้ ถึงกับยอดลุ้นเลยทีเดียว
แอดมาที่เฮีย เฮียเลี้ยงขึ้นมา เฮียเลี้ยงขึ้นมาเฮียจ่ายไปที่พี่เอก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 ส่งกลับโอ้โหเป็น
ยังไงโอ้โนลูกพาลูกนี้ มีวัดหาย
turnover นะครับ มาแล้วฮะคิงกอนคิงกอนคิงกอนขึ้น
โอ้โห
โอ้โหไม่เป็นผลมาที่ฮัทจบแต้มลงไปนะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
2 คะแนน
2วันนี้เทพตู้ไม่มาเหรอฮะ
วันนี้เทพตู้หนีแล้วนะฮะเล่นบาสไม่เป็นแล้วนะฮะคนนี้ stream เกมอย่างเดียวนะฮะ
<laughs>
ไม่เล่นแล้วฮะบาส
เข้าไปใน Facebook นะครับเสิร์ชน้าไผ่420นะฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมเขาต้อง
ฝากกดธงแดง1ธงให้ด้วย
<laughs> เอาธงเหลืองไปเลย
มาแล้วบอลอยู่ที่อาร์มทริปเปิล ส่งให้ลุงโคบี้ ยังไง
มาฮะ พี่อาร์มถ่ายกลับไปที่
ฮัทขอบอลครับฮัทขอบอล
ฮัทขอบอลอยู่ฮะ ขอบอลฮัทขอบอลไปที่ฮัทฮัทเข้าไปโอ้โห
ไปแล้วครับใจ 1-2ลูกนี้โอ้โห
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
<laughs> เป็นผมผมก็ไม่ปิด
ไอ้ผมก็ไม่ปิด
<laughs> เพราะผมไม่ถึง
10 ล้อเข้ามาชนอย่างนั้นใครจะไปขวางนะฮะ
มาแล้วครับ ยังไง มาแล้วครับ คืนพี่เอก
ครับ
ส่งคืนกลางผ่าน
มาที่พี่ปิ๊ก
ดร.ปิ๊ก
พี่ปิ๊กไม่ลง
โอ้วันนี้พี่ปิ๊กยังไม่มี
มา rebound ได้ ยัง rebound ได้อยู่นะฮะโอ้โหพลิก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 มาแล้วคืนที่พี่เอกพี่เอกยิง
ยังไงครับ ลูกนี้
ลงไปฮะ
2 คะแนน
พี่เอกกระพงของเรา
เอกกระทง
มาหยุดเอกกระทง
เอ้ย
เอาอีกกระทง
<laughs>
เอาละฮะบาสอยู่ที่ลุงโคบี้จ่ายมาที่คิงกอนคิงกอนถ่ายไปที่ฮัท
ยังไง
เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาสอง
ไปแล้ว 1 2ดีดออก
จ่ายกลับมาที่พี่อาร์มพี่อาร์มเข้าไปโอ
อุ้้
ยโดนตัดบอลได้นะฮะ
ย
ฮึบฮึบฮึบ
แล้วเฮียได้บอล เฮียส่ง เอาสปิก เอาแล้ว
ลกดิกนะฮะโอ้โหวันนี้โลกเป็นพิเศษนะฮะ เมื่อกี้มีการหลังใบบ่นนะว่าผมจะต้องทำยังไง โอ้ floater โอ้โห
โอ้โหสวยครับสวย โลกชิ้นสด
น่าไม่ตับไม่เปื่อย
เล่นอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ ผมถ่ายอะไรของผมเนี่ย
วันนี้มุมกล้องน้องบอลตั้งกล้องช้าๆนะฮะวันนี้
แปลกๆครับแปลกๆไม่แปลกครับปกติก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ปิงเท่าไหร่ครับเนี่ยปิง
ปิงประมาณ35ครับ ยังอยู่ในเซิร์ฟเอเชียครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เสีย turnover ครับเสีย turnover ลูกนี้ต้องเป็นแต้ม
ฮึบโอ้โหดึงหลบสวยดึงหลบสวยเหลือเกิน
โอ้โห แบงแบงแบง
แต้มอยู่ที่10-4นะครับอีก5 นาทีรวม
ต่อ 4ครับ
ไปแล้วครับลูกนี้ยิง2คะแนนไม่ลงฮะ rebound ได้พี่เอกเรียบร้อย
rebound ได้พี่เอกพี่เอกซ้ำมา 2คะแนน
ไม่ทำให้ผิดหวัง
นะครับเปิดมาที่พี่อาร์ม อาร์มเลี้ยงขึ้นมาครับ
พี่อาร์มบอก bye bye แล้วลูกนี้
พี่อาร์มเข้าเองแล้วพี่อาร์มเข้าเองแล้ว
จ้า nice block
โอ้โดนบล็อกโดยพี่เอกครับ เข้าอีกโอ้ยยังไม่ได้นะครับโอ้ย
มาแล้วบอลอยู่ที่เฮียเฮียส่ง
พี่ปิ๊
เดอะโลกยังไง
กโลกชิ้นสด
ลูกนี้ครับสวยงาม
เล็กตับหมู
ตึ๊บ
เอ้ย
เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาแล้วครับ
มาฮะมาฮะ
ใส่เสื้อเลเกอร์วันนี้เป็นไงครับฟอร์ม
ใส่หัวครับ เห็นที่คาดผมไหมล่ะครับนั่นแหละครับไว้แก้ปวดหัวครับที่คาด
หัวจะปวด
นะหัวจะปวดนะครับ
44 ล้านยิงใส่เลยนี่
อย่าพูดถึงเลยครับผมไม่อยากพูดถึง ทีมบาสที่ไม่อยู่ในการถ่ายทอดสดทีมอบตอะไรนี้
เราจะโดนฟ้องไหม
ไม่ฮะผมก็เป็นแฟนเลเกอร์นะผมพูดไปช้ำใจไป44 ล้าน
อ้าว
ไปซื้อตัว G League มาดีกว่าฮะได้ยังหลายตัวเผลอๆแม่ง hot hand เล่นดีกว่าด้วย
เอาแลนซ์สเตเฟนสันมาให้ดูดีกว่า
แม่งเลยอะไรก็ไม่รู้
เขาเป็น former MVP เลยนะเว้ยเป็น star เขาเนี่ย
ใช่ เขา triple double นะฮะไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรนะฮะผมก็ไม่อยากพูดคำหยาบออกช่องผมแล้วเท่าไหร่ ตอนนี้นะฮะอยู่รายการบ่นไปเรื่อยฮะ
ไปแล้วครับกล้องแพนหน่อยกล้อง
เลเกอร์ทอล์กเชอร์เอา บ่น
อ้า
พี่อาร์มนะฮะยิงไปแล้วนะฮะ
ว วันนี้กล้องปิงทำงาน
นี่กล้องปิงหน่อยนะครับพอดีช้ำใจเลเกอร์หลุด play-in นะฮะ อย่าว่าแต่เพย์ออฟเลย in ก็ไม่ได้ หมดคำจะพูดนะฮะพูดไปก็เท่านั้นนะฮะ
เวสต์วูดบอกว่าต่อให้ เอ้ย2 คะแนนสวย
นี่ว่าจะ IG ไปด่าเวสบุกส่วนตัวแล้วด้วยนะ
<laughs>
What the fuck
อ้าว ไหนคุณบอลบอกจะไม่พูดต่อหน้าช่องนะครับ
ไม่เป็นไรครับภาษาอังกฤษไม่เป็นไร
<laughs>
อย่าพูดภาษาไทยหยาบๆสิ
อ้าวนายก็ซื้อเย็นๆเหมือนกันเหรอ
ใช่เราก็ชอบเย็นๆโอ้โหยิงยังไงก็ลอง
โอ้คุณคนนี้นี่มันสุดยอดจริง ไปฮะ ไปฮะกล้องอย่าปิงฮะกล้อง <laughs> แอลูปโอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โหฟิตจริงๆ
ต้องก้าวสุดท้ายยิงเนาะจะตบมันเลย
กล้องฮะกล้องปิงฮะ
ปึ๊บ เย็กเอ้ยตายขอบวง
เอ้ ย <laughs>
วันนี้นะฮะด็อกเกอร์ปิกฮะ มาฮะ
ยังไงยังไง
มาฮะยิงไกลด้วยฮะ
3 คะแนนเอ้ย
เอ้ย ล่วงไม่เชี่ยงฮะล่วงไม่เชี่ยง ตึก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  เอ
ไปครั้บ
ยโอ้โหเขาเล่กันอย่างนี้ไปได้ยังไงผมทำไม่ได้จริงๆนะลูกแบบนี้
สวย <laughs> เดี๋ยวผมถ่ายตอนคุณเลให้ดู <laughs> อ้าว
โจรขโมยนะฮะโอ้โหถ่ายไม่ทันเสียดายจริง
<laughs>
ทำไมพี่พูดคำหยาบอะครับ ไม่ชอบหน้าไม่คุยด้วย
<laughs> คุณเล่นไม่ติด play-in น่ะก็อย่างนี้แหละ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมอยู่เพย์ออฟไง
<laughs> อ๋อ ผมจะเปลี่ยนทีมเชียร์แล้วนะฮะ
เลเกอร์นี่ยังอยู่ในลีกอยู่ไหม
<laughs>
มาอุ้ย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 
เดี๋ยว เจอวอชิงตันวิสาด
ไม่รู้ครับตอนนี้ผมเชียร์เลเกอร์ครับ เอ้ย
โอ้โห
ผมเชียร์วอริเออร์ครับ
อ๋อ
เชียร์วอริเออร์ครับ
วอริเออร์ตอนที่ไม่มีเคอรี่ไม่มีกรีน
ผมก็ยังเชียร์อยู่ครับ เหลือใครวะ
<laughs> ไปแล้ว rebound by น็อต
โอ้ข้างในปล่อย rebound ฮะอ้าว
น็อตไขว้หลังมา
โอ้ส่งโอ้เป็นโอ้โห
ยังไงเดอะฮัทโอ้โห
เป็นการจ่ายทะลุช่องนะฮะเมื่อกี้ มาแล้วโอ้ยมาโอ้โหสวยมาก
ลูกนี้
touchdown
มีคนรอ fast break อยู่ครึ่งสนามครับ
ก่อนขอไฮไลท์หน่อย ก่อนขอไฮไลท์หน่อยขอไฮไลท์หน่อย
มีคนขอบอล
ขอไฮไลท์หน่อย
ยังไง
ขอไฮไลท์หน่อยครับขอไฮไลท์หน่อย
เจาะจ้า จึ๊บ โอ้โหเท่าไหร่3 หรือ 2
2ครับ2มาอีกแล้วเปิดบอลยาวมา โอ้โหอ้าว
แลกกันคนละเพสองเพหมัดต่อหมัด
ไม่ได้แต้ม มันง่ายเกินไปใช่ไหม
ยังไงยังไงดีดสวย
อ๋อรู้แล้วนะฮะ
0 องศาครับลูกนี้ โอ้สวยสวย 3 2 1หมดเวลา จบกันไปนะฮะ เอาคู่อีกแล้วเหรอ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม